ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติด top สิบ ของโลกมาหลายยุคหลายสมัย ด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งหาดทราย ทะเล ผืนป่า ภูเขา รวมไปถึงความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต ถือเป็น World Destination ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาพักผ่อนกันมากมายทุกปี และหนึ่งในชายหาดที่สวยงามที่สุด จนติดอันดับ top ห้า จากการจัดอันดับชายหาดที่สวยที่สุดของเอเชียของ TripAdvisor ก็คือ หาดในหาน และหาดในหานแห่งนี้นะครับมีโรงแรมเพียงแค่หนึ่งแห่งเท่านั้นที่เป็นระดับ ห้า ดาวพรีเมียมนะครับนั่นก็คือโรงแรมแห่งนี้ครับ Wyndham Grand Nai Harn Beach Phuket ครับผมซึ่งวันนี้พี่ใหญ่จะพาไปชมกัน วันนี้พี่ใหญ่มีคนจะมาช่วยครับคุณธารารุ่งแสงสุวรรณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานพาณิชย์จะพาเราชมด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะพี่ใหญ
สวัสดีค่รับธาราครับผมวันนี้เดินเข้ามาในวินแดมเนี่ยคือเห็นแค่ส่วนกลางสวยมากครับทีนี้อยากจะรู้รายละเอียดของโรงแรมวินแดมเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างอยากให้คุณธาราช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ
ก็โครงการ Wyndham Grand Nai Harn Beach ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ตึกบวกกับ หนึ่ง main lobby มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม ยูนิต แต่ละตึกก็จะมีจำนวน สี่ ชั้นนะคะ เป็นการออกแบบผสมผสานระหว่างความเป็นเกาะ island กับความที่เป็นต้นมะพร้าวนะคะ
อืมครับ
ก็เลยจะมีต้นมะพร้าวตามแต่ละจุดต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเนี่ยล้อมรอบทุกตึกเลยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เกาะส่วนตัวเลยค่ะ
อ๋อ
ที่นี่ก็จะมีทั้งฟิตเนส kids club แล้วก็แน่นอนนะคะสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆ ตลอดจนยังมีห้องอาหารทั้งหมด ห้า ห้องอาหารนะคะ แล้วก็มีสปาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โรงแรมแห่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมหนึ่งเดียวที่มีห้อง conference ที่กว้างขวางที่สุดในย่านในหาน โดยที่สามารถจุแขกได้ถึง สี่ร้อย ท่าน ด้วยความที่เรานะคะบริหารงานโดยกลุ่ม Wyndham Hotel Group นะคะ ที่เชี่ยวชาญทั้งตลาดต่างประเทศ แล้วก็ตลาดภายในประเทศ ซึ่งปัจจุบันตลาดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาในช่วงที่โควิดนะคะ เราก็ได้รับเสียงตอบรับจากตลาดภายในประเทศเยอะหน่อย เพราะว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยยังไม่สามารถเข้ามาได้
ครับ
ปัจจุบัน occupancy ของเราประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ด้วยความที่ว่าประเทศเริ่มดีขึ้นนะคะ
ครับ
สถานการณ์โควิดก็คลี่คลายลง ทำให้เราได้มีโอกาสรับจองจากตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น นับตั้งแต่แคมเปญภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ผ่านมา ก็ทำให้ยอด occupancy สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนตลาดภายในประเทศก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ ด้วยแคมเปญเราเที่ยวด้วยกัน ทำให้ตอนนี้ยอดจองโรงแรมเนี่ยเต็มไปจนถึงต้นปีหน้าเลยนะคะ
โหน่าสนใจมากเลยครับคือแค่ฟังแค่เนี้ย
ค่ะ
ผมอยากเห็นห้องพักแล้วครับว่าได้ข่าวว่าห้องพักที่เนี่ยหรูหราแล้วก็ดูสวยงามน่าอยู่มากงั้นคุณธาราพาเราไปชมห้องพักกันดีกว่า
ค่ะ ยินดีเลยค่ะพี่ใหญ่
นำไปเลยครับ
ค่ะ
ห้องนี้นี่คือห้องแบบไหนครับ
ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบ Studio Suite Pool Access นะคะ ขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตร โดยที่ความพิเศษของห้องนี้ก็คือในส่วนของห้องนอนนะคะ จะประกอบไปด้วย King Size Bed หรือแล้วแต่ adjust จะเป็น Twin Bed ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติม Day Bed ที่เป็น Single Bed นะคะเข้าไป ก็จะเหมาะกับ Family Style นะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีตัว Honeymoon Bathtub แล้วก็แยก section ระหว่างส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำกับห้องน้ำออกมา แล้วก็มีความกว้างขวางนะคะ
อ๋อ
ในส่วนของตัว wedding area นะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่สามารถนั่งทำงานได้นะคะ
อืม สังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นออกแบบเป็นไม้แล้วก็สีเหมือนสีน้ำทะเลด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ คอนเซปต์ของเรานะคะก็จะเป็น Into the Deep Blue Sea จะให้ความรู้สึกที่เงียบสงบ
อืม
แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ relax หรือผ่อนคลาย บรรยากาศของห้องเนี่ยก็จะมีความเป็น High Ceiling นะคะ โดยที่ Ceiling เนี่ยสูงประมาณ สาม เมตรนะคะ
อ๋อ มิน่ามาดูโปร่งมากเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะทำให้ห้องของเราจะเป็น free flow นะคะ แล้วห้องนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่เปิดระเบียงไปก็สามารถที่จะกระโดดลงสระน้ำได้เลยค่ะ
อ๋อเป็นห้องแบบ Pool Access ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งชั้นหนึ่งของเราจะเป็น Pool Access ทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ
อืม ได้เลยครับงั้นเราไปดูห้องเล็กกันโอเคครับ
ค่ะ
โอ้ห้องนี้ก็น่ารัก
ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็น Type Deluxe Pool Access นะคะ ขนาด สี่สิบห้าจุดสองห้า ตารางเมตร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ Twin Bed นะคะ ก็คือมี สอง เตียงนอน แล้วก็จะมีตัว Living Area แล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนทำงานได้อยู่ตรงนี้
อืม อ๋อก็ยังนั่งทำงานได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ครับ
Balcony ที่เป็นลงที่สระได้เลย จะสังเกตได้เลยว่าภายในห้องเนี่ยจะเงียบมากนะคะ เพราะว่ากระจกเราก็จะเป็นกระจกแบบกันเสียงด้วยค่ะ
อืม อ๋อใช่เพราะเรานั่งอยู่นี่เราแทบไม่ได้ยินเสียงน้ำข้างนอกเลย
ใช่ค่ะ เราก็จะเป็นมาตรฐานโรงแรม ห้าดาวพรีเมียมนะคะ
อ๋อ
หรือว่าถ้าทั่วไปข้างนอกเขาก็จะเรียกว่าโรงแรม หก ดาว จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่ใหญ่
อ๋อ ครับผม โอ้โหคุณธาราพาชมห้องแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของห้องเลยถ้าเป็นคอนโดคงซื้อไปแล้วเนี่ยแต่ว่าได้ข่าวมาว่าทางวินแดมเนี่ยมีเหมือนกับเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปหรือว่านักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าร่วมมาเป็นเจ้าของกับที่นี่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ความพิเศษสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการในรูปแบบ investment property หรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน เพราะฉะนั้นลูกค้าหรือบุคคลทั่วไปสามารถจับจองเป็นเจ้าของร่วมกับเราได้ โดยที่เรามีแบบ สอง แบบนะคะ ก็คือเป็น Unit Ownership ก็คือลูกค้าซื้อ
ครับ อืม
ในรูปแบบสิทธิ์ขาดเพียงหนึ่งท่านนะคะ หรือจะเป็นแบบ Fractional Ownership ก็คือการลงทุนแบบสัดส่วนนะคะ
อืม
ก็คือหนึ่งยูนิตเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของร่วมได้ถึง
อืมครับ
สิบ ท่านค่ะ
อ๋อ ดีจังเลย แปลว่าสมมุติว่าเราเงินไม่พอหรือว่าอยากจะร่วมทุนกับเพื่อนเนี่ย เราไม่ต้องซื้อห้องนี้คนเดียวก็ได้
ค่ะ
เราหุ้นกับเพื่อนๆแล้วมาซื้อได้
ใช่ค่ะ บางท่านเนี่ยอยากจะมีพอร์ตเล็กๆเท่านั้นนะคะโดยถ้าเป็นยูนิตเนี่ยก็จะราคาเริ่มต้นที่
อืม
เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบ Fractional เนี่ยเริ่มต้นเพียง หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นค่ะพี่ใหญ่
อืม แปลว่าเรามีเงิน หนึ่งล้านบาทเราก็เป็นเจ้าของโรงแรมได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงแรม เราก็ต้องได้ได้ค่าเช่าสิใช่ไหม เราต้องมีรายได้จากตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับที่นี่นะคะ เราก็จะมี yield การันตี แล้วก็ buyback การันตีด้วย โดยที่ yield เนี่ยเราให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะพี่ใหญ่ แล้วก็ buyback อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมื่อสิ้นปีที่ ห้า ค่ะ
ครับ โอ้โห แปลว่านอกจากเราได้ยิวแล้วเนี่ย ในพอครบกำหนดเราสามารถได้เงินต้นคืนด้วย
ค่ะ
มันดีกว่าการนำเงินไปฝากธนาคารที่ตอนนี้มีคุ้มครองเงินเงินฝากแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาการลงทุน แล้วก็มีหลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์ โดยที่ลูกค้าก็จะได้ความพิเศษมากขึ้น คือนอกจากที่จะได้รับยิวแล้วนะคะ แล้วก็มี buyback ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย
อืม
ลูกค้ายังจะได้สิทธิ์เข้าพักนะคะ ถ้าหากซื้อเป็นยูนิตก็จะได้ สามสิบ คืนต่อปี แต่ถ้าเป็นแบบ Fractional เนี่ยที่ หนึ่ง ล้านบาทได้ถึง สาม คืนเลยค่ะพี่ใหญ่ ถ้าหากว่าอยากจะจองห้องพักให้กับเพื่อนหรือครอบครัวนะคะ ก็สามารถได้รับสิทธิส่วนลดพิเศษโดยที่ถ้าเป็นสิทธิในส่วนห้องพักเนี่ยได้ถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าสิทธิในส่วนของห้องอาหารหรือบริการอื่นๆเนี่ยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม โดยรวมแล้วสรุปว่าถ้าคนมาซื้อลงทุนกับ Wyndham เนี่ยจะได้เงิน return ทั้ง yield ทั้งเงิน buyback เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ด้วยโปรโมชั่นของเรานะคะ ที่จะได้รับ ยิว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็ buyback ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลยทำให้อัตราเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมาก เพราะว่านอกจากจะได้ยิวแล้ว เงินต้นไม่หายได้คืนเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วเนี่ยเรายังสามารถได้ไลฟ์สไตล์ที่สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้ด้วย แล้วก็เหมาะกับการลงทุนในยุคสภาวะแบบนี้มากๆ
ถูกต้องค่ะ
ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาดูห้อง อยากจะลงทุนแต่เอ๊ะทำเลดีไหมห้องสวยเหมือนที่พี่ใหญ่บอกไหมเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ถ้าหากลูกค้าเนี่ยอยากสนใจอยากจะมาชมโครงการตัวจริงนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียน Property Tour กับเราได้ โดยที่เราจะมีแพ็กเกจแบบ สามวันสองคืน พาลูกค้าไปต้อนรับปูเสื่ออย่างแบบอิ่มหมีพีมันเลยค่ะ แล้วก็ได้มาชมโครงการให้ทางพนักงานได้ต้อนรับนะคะ ลูกค้าทุกท่านด้วยความอบอุ่นค่ะ
ถ้าใครได้มาเห็น Wyndham Grand ในหานบีชภูเก็ตเหมือนพี่ใหญ่ด้วยตาตัวเองเนี่ยรับรองต้องชอบแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณธารามากนะครับ
ค่ะ
ที่พาพี่ใหญ่ชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ และตอนนี้ก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ เพื่อเอาใจนักลงทุนโดยเฉพาะ CISSA Group นะคะ ได้จัด Special Promotion สำหรับนักลงทุนที่ชื่นชอบการลงทุนแบบ Fractional Ownership หรือการลงทุนแบบถือสัดส่วน โดยที่ทุกๆการลงทุน สาม ล้านบาท จะลดถึง สามแสน บาท แต่ยิวไม่ลดตามนะคะ โดยที่เราจะคิดเงินยิว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีจากมูลค่า สาม ล้านบาทค่ะ สิ้นปีที่ ห้า นะคะ Buyback อยู่ที่ สาม ล้านบาท โดยที่โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นปี ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ CISSA Group เนี่ยทำมาเพื่อเอาใจนักลงทุนสุดๆเลย ยังไงก็ฝากโปรโมชั่นนี้ในอ้อมใจด้วยนะคะ